มองไปไกลตรงนู้นฮะก็คือเกาะลอยเป็นจุดหมายที่เราจะเดินไปนะ ไปดูไฮไลท์ของจุดสูงสุดอันนี้กันครับก็คือ มองออกไปเลยเป็นทะเลเปิดกว้างเลยตรงนู้น นี่ตรงนิ้วจิ้มนี่ป้าบเขาให้คือเรือนะ เป็นเรือที่จะวิ่งไปยังเกาะสีชังครับ วันก่อนผมดู TikTok เขาสามารถเอารถมาจอดได้ด้วยนะ 4-5 คันนะฮะ ต้องรีบมาเนิ่นๆป่าละเมาะเล็กๆตรงนี้ ทางดีๆมีไม่เดินนะฮะเรามาแบบนี้ ผจญภัยกันไป คือตอนนี้เรากำลังเดินมุ่งหน้าไปยังเกาะลอยครับ ไปเดินเล่นที่เกาะลอยหน่อย คือรู้จักมานานแล้วล่ะเกาะลอยคราวก่อนนู้นก็มาดู งานแบบว่าแสดงแสงสีเสียงใช่ไหมฮะ วันนี้ก็อยากจะมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งนู้นน่ะไม่ได้ขึ้นไป บนยอดเขาครับเขาปิด วันนี้จังหวะดีครับเอารถมาล้างที่เซ็นทรัลศรีราชาพอดีแล้วก็บอกว่าเหมือนกับคิวรถจะเยอะฮะ เขาบอกว่าประมาณ2 ชั่วโมงเลยเราก็ทำอะไรดีวะ2 ชั่วโมงก็ อ๋อแถวนี้มีเกาะลอยนี่หว่า ไป เดินฆ่าเวลาที่เกาะลอยดีกว่าครับ <laughs> เป็นโอกาสดีเลย ไปกันที่เกาะลอย เดินมาตรงนี้เป็น สถานีตำรวจครับ ซึ่งสถานีตำรวจเนี่ยไม่ได้มีความน่าสนใจอะไร แต่สิ่งที่น่าสนใจคือด้านหลังของสถานีตำรวจเป็นริมทะเลเลยผมเห็นแวบๆก็เลยแบบว่า ชแวบมาดูหน่อย เป็นยังไงครับด้านหลังสถานีตำรวจเฮ้ยโคตรเฟี้ยว เป็นสถานีตำรวจที่แบบว่าติดทะเลเลยนะด้านหลังเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้น้ำลงฮะแห้งเชียว มองไปไกลตรงนู้นฮะก็คือเกาะลอยเป็นจุดหมายที่เราจะเดินไปนะระยะทางจากการกะจากด้วยสายตาน่าจะมีสัก2 กิโลแล้วมั้ง เรื่อยๆครับชิวๆไปวันนี้แดดก็ประมาณนึง ไม่ถึงกับร้อนมากแต่ก็ไม่ได้ร่ม เดินเลาะริมเขื่อนไปเลยดีกว่าครับเพราะตรงนี้มันก็แบบว่าจะมีเหมือนเป็นสวนสาธารณะด้วย เดินเล่นเส้นทางใหม่ๆกันไป มาชมผู้คนกำลัง ขุดหาอะไรบางอย่างฮะ อาจจะหาทองคำอยู่ก็ได้ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นหอยมากกว่า เรากำลังจะเดินทะลุป่าเข้าไปครับป่าละเมาะเล็กๆตรงนี้ เพื่อจะเข้าไปยัง สวนสาธารณะนี่แหละ ทางดีๆมีไม่เดินนะฮะเรามาแบบนี้ ผจญภัยกันไป นี่ถึงแล้วสวนสาธารณะ โอ้โหบรรยากาศดีวิวสวยเลยตรงนี้ คือสวนสาธารณะแห่งนี้นะฮะวันก่อนผมดู TikTok เขาสามารถเอารถมาจอดได้ด้วยนะ จอดนอนแบบ เหมือนอารมณ์เหมือนแคมป์ได้เลยครับ 4-5 คันนะฮะโอเคครับ ต้องรีบมาเนิ่นๆ จองออนไลน์กันมาครับ ประมาณ 4-5 คัน เขาจะบอกเอาไว้เลยนะ ว่าต้องทำยังไงนะฮะหลักๆก็คือสแกน QR code ของเทศบาลเมืองศรีราชา แล้วก็จองล่วงหน้าอย่างน้อย1วันฮะ ไปดูวิวกันพอจอดตรงนี้มีปลั๊กนี่เจอปลั๊กพอดีเลยเห็นไหมฟับแล้วก็ชมวิวนี้เลย ปึ๊บ โอ้โห ถ้าน้ำขึ้นเยอะๆก็น่าจะสวยนะ คือน้ำลงก็สวยอีกแบบหนึ่ง อันนี้พี่ขุดหอยอะไรเหรอครับ หอยตลับ หอยกระพุกหอยกระพงเหรอ หอยชื่ออะไร หอยมันชื่ออะไรนะ หอยกระปุกขอบคุณครับ อ๋อแล้วตอนนี้แดดออกแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้ยังร่มๆดีอยู่เลยนะ แดดออกแล้ว ร้อนเชียร์เลยฮะตอนนี้ ซึ่งเราต้องใช้การเดินฝ่าแดดไปอีกประมาณสักกิโลกว่าๆกิโลไหมไม่ถึงหรอกมั้ง500 เมตรได้ ประมาณนั้น ไปลุยแดดกันไป มองไปนี่เห็นคนขุดหอยเยอะเลยนะฮะ ทั้งฝั่งนี้และฝั่งนู้นเลยนะ ท่าทางจะแบบว่า ขายได้ราคาดีเลยทีเดียว หอยกระปุกนะฮะ รสชาติเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครเคยกินก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อย ตอนที่กำลังเดินมุ่งหน้ายังเกาะลอยนะฮะ ซ้ายมือจะเห็นเป็นสะพานสีม่วงๆเนี่ยฮะ ทอดตัวอยู่นะ เป็นสะพาน ทำมาเพื่ออะไรฮะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน จะให้คนเดินงั้นเหรอคือตรงสะพานปูนอันนี้ก็เดินได้ไง ทำไมถึงต้องมีสะพานสีม่วงอันนี้อีกอันหนึ่งนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ดูลักษณะมันเหมือนกับน่าจะเป็นโป๊ะอะถ้าน้ำขึ้นมันจะลอยได้ ก็ถ้าใครรู้ฮะคอมเมนต์บอกหน่อย <laughs> อยากรู้จัง วันนี้เป็นวันธรรมดาครับวันจันทร์ แต่คุณสังเกตเห็นอะไรไหมว่า รถนี่จอดเต็มสองข้างทางเลยนะ ผมคิดว่ามาวันจันทร์จะได้แบบเดินบนสะพานนี้แบบโล่งๆนะฮะปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ รถแน่นเลยทีเดียว เราก็มาถึงแล้วครับสวนสาธารณะเกาะลอยนะฮะ น่าจะสัก500 เมตร จากปากทาง <laughs> ประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู้นเลยฮะบนยอดที่มีเจดีย์สีแดงสีทองอยู่นู่นนะ เดินข้ามสะพานโค้งไปก่อนครับข้างหน้านี้จะเป็น จุดที่ขึ้นไปบนยอดแล้วเห็นเจดีย์สีทองอยู่ข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นฮะ ทางขึ้นไป ขึ้นไปเลย เปิด6 โมงปิด6 โมงเย็น แดดแม่งอยู่ๆก็ร้อนขึ้นมาเลยฮะ เปรี้ยงปร้าง แสบผิวไปหมด <laughs> เกียงล่มๆอยู่เลย โอ้ยพอบวกการเดินขึ้นบน ยอดเจดีย์นี่ก็ให้เหนื่อยเลยนะเนี่ย และในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ บนยอดฮะตรงนี้เรียกว่า วิหารหลวงพ่อเกาะลอยนะ เราเข้าไปชมวิหารกันครับ โอ้โห หลวงพ่อที่แปะ ทองเต็มตัวเลย อย่างเยอะ ดูดีมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาที่นี่นะฮะ โอ้โหสวย และนี่ก็คือเจดีย์ที่เราเห็นนะฮะจากข้างล่าง เป็นเจดีย์สีทอง แหลมเลยตรงนี้ น่าจะเป็นจุดสูงสุดของเกาะลอยเขาเลยครับ เราเข้าไปชมความงามในเจดีย์ครับจะมี องค์พระอีกแล้วฮะเต็มเลย ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งห้องพระนะฮะที่อยู่ใต้ฐานเจดีย์ ไปดูไฮไลท์ของจุดสูงสุดอันนี้กันครับก็คือ จุดชมวิวนั่นเองฮะนี่ มองออกไปเลยเป็นทะเลเปิดกว้างเลยตรงนู้น มองไกลๆก็จะเห็น เกาะสีชังครับอยู่นู้นนะฮะ ตรงนู้นนี่อันนี้ สีชังใหญ่เบิ้ม ใช้เวลาขึ้นเรือก็สัก ชั่วโมงหนึ่งละมั้ง พามาดูจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดชมวิวมากกว่าครับตรงนี้ฮะ <laughs> เมื่อกี้ข้างหลังนู้นแคบไปหน่อยฮะตรงนี้กว้างกว่า นี่เลยอย่างกว้าง เป็นลานแบบว่าให้ขึ้นมาได้เลย แบบนี้เลย ลานนี้คือดีกว่า อย่างกว้าง พามาดูวิวจุดนี้จะเห็นเก๋งจีนนี่โอ้โห เก๋งจีนก็ดูสวยนะฮะ background ด้านหลังก็เป็นทะเลเปิดโล่งนะโอ้โหมุมนี้ก็มุม งามเยอะฮะแถวนี้ งั้นนำให้ขึ้นมากันเลย มาอาบแดดไม่ใช่มาชมวิว แล้วเมื่อมองไปไกลๆนู้นฮะนี่ตรงนิ้วจิ้มนี่ป้าบเขาให้คือเรือนะ เป็นเรือที่จะวิ่งไปยังเกาะสีชังครับ ขึ้นไปเกาะสีชังแล้วก็จากเกาะสีชังก็กลับมาลงตรงนี้ฮะที่เกาะลอย ค่าเรือกี่บาทจำไม่ได้แล้วประมาณสัก 50-60 บาทนี่แหละประมาณนี้ ไม่เท่าไหร่แล้วครับ ดีกว่าว่ายน้ำไปเองนะจ่ายเขาไปเถอะ สวัสดีครับน้ำปั่นนะครับ ผมนึกว่าพี่เป็นลูกค้าสิ <laughs> นั่งชิลเหมือนลูกค้าเลย เลยมองเอ๊ะเจ้าของร้านอยู่ไหมหนอ กินน้ำปั่นเนี่ยป่ะครับกำลังร้อนเลยเป็นพวกบ๊วยปั่นได้ไหมอ่ะนี่นาบ๊วยปั่นบ๊วยปั่น บ๊วยปั่นหนึ่งแก้วครับ
เอาหวานไหมหรือว่า
เอาหวานเลยตอนนี้ต้องการ <laughs> ฉ่ำๆชื่นใจเลย เดี๋ยวผมนั่งกินที่นี่แหละครับพี่ไม่ต้องใส่ถุงหรอกครับไปกินเลย จังหวะนี้แบบว่าร้อนสุดๆขอบคุณครับพี่ นี่เราเสียบเลยครับคุณครับได้มาแล้วครับ บ๊วยปั่นนะครับ <laughs> กินแก้กระหายหน่อย เย็นเจี๊ยบครับ เพราะว่าปั่นนี่แบบว่าเย็นอยู่แล้ว ต้องระวังเดี๋ยวเย็นปวดหัว
ใช่ก็ดีไง เมื่อวานนี้ก็กินไปจ่ายไปแล้ว